สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวอุลตร้าแมนนะครับ นี่ เป็นอุลตร้าแมน X นี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่จะเป็นด้านหน้านะครับ มาดูข้างในกันเลย นี่ก็จะเป็นข้างในนะครับ ก็ เปิดออกมาเทเดน ชิปนี่ ส่วนอันนี้อาจจะดูไม่เอี่ยมเป๊ะเลยนี่ก็ดูไม่เอี่ยมเป๊ะนี่ก็ดูไม่เอี่ยมเป๊ะ นี่ ตัวนี้ นี่คืออุปกรณ์การแปลงร่าง X มา แล้วสามารถเปลี่ยนหน้าอกตรงนี้เป็นสีแดงได้นี่นะครับ นี่ อ่ะมาแปลงร่างเป็น โกมูล่าอาร์เมอร์กัน ขาหนุ่มๆเลยเพราะว่าติดอะ เพราะว่าเคยดึงอกเลย ทำมือ แปลงร่างก็คือ สามารถถอดหัวได้ สามารถ ให้ตามมีไฟได้นะครับ นี่มาแปลงร่างเป็น X g o m e r Armor กัน ขั้นตอนแรกนะครับ บอกอยู่ว่าเริ่มจากขั้นตอนไหนก็ได้ ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองหรือขั้นตอนสุดท้ายเริ่มจากตอนนั้นตรงนั้นก็ได้ <coughs> ขั้นแรกนะครับ เราจะติดไอ้นี่ ชิบ ทึบถอดอกทึบ ข้างนึงก็ติด ครับ ตึ๊บ นี่แทน เอานี้ มา ชึบ แล้วเดี๋ยวนี้มา ประกบ ตึ๊บนี่ แล้วก็จะเอาอันนี้มาประกบ แล้วต้องประกบพร้อมกันหรือบางคนไม่ได้ประกบพร้อมกัน แต่ประกบ อันหนึ่ง นี่ที่สำคัญที่สุดเลยถ้าไม่มีตัวเนี้ย ถ้าไม่มีตรงนี้มันก็จะอยู่ไม่ได้เลย นี่นะครับ สามารถงอเป็นอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ไม่ค่อยเหมือนนะครับนี่ไปอย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่ ให้เป็นอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถออกมาเล่นเหมือนขว้างอันนี้ไปที่สัตว์ประหลาดได้นะครับบางคนมีสัตว์ประหลาดเดียวแต่บางคนยังไม่มี อย่าง เต้นะครับยังไม่มีสัตว์ประหลาดที่เป็น เรามาดูต่อกัน พอเราจะเอา พวกไอ้พวกเนี้ยเนี่ย มาติด นี่ ไอ้ นี่เปิดที่สุดเลย ติดไปจะหลวมๆหน่อยเพราะว่าจริงๆมันแน่นแต่มัน ตอนไปอย่างเงี้ยมันหลวมๆอีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับเปิด จึ๊บ Can you forward ได้อยู่ เฮ้ย เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับ ข้างหลัง มีอะไรนิดหน่อยแต่ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรข้างหลัง สามารถหมุนได้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่มันรอบๆขนาดของเล่นประมาณเนี้ยเนี่ยนะ ขนาดก็ประมาณนี้นะครับนี่ขนาดก็ประมาณนี้ นี่ขนาดก็ประมาณนี้ นี่เราลองมาเปลี่ยนมือกัน ขั้นแรกเราจะถอดเทปประกอบ เป็นร่างเดิมก่อน ให้เป็นร่างแบบนี้เลย เราจะติดพวก จะยังเลื่อนอยู่เลย แล้วก็อาจจะต้องเอามาติด นี้ นี่ครบเลยเป็นไหล ของอุลตร้าแมนนะครับ ของอุลตร้าแมนนะครับนี่นะครับนี่ ติด ไอ้เซ็ต เราจะติดไอ้นี่นะครับ ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ เอามาติดนะครับ บนไหล่นะครับนี่ ไหล่ ชิป ติดตึ๊บ นี่ แล้วก็จะติดอกกับ นะครับ นี่นะครับจะเป็นอกนะครับนี่ลองค่อยติด สีฟ้าเลย นี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่ มาติด ก็ได้เอาแบบนี้ มันติดก็จะกลายเป็นมือ แบบ แผะกับด้าน พยายามให้ติดไว้กับด้าน แบบที่สเตตอยากให้เป็นมือแบบนั้นนั่นคือมือแบบนี้ นี่นะครับมือแบบนี้ รับ มือแบบ นี้นะครับ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับดีสองมือนี้เอามาติดกัน นิ้วโป้ง นี่ ติดอย่างนี้ นี่ เราจะใช้ อันที่ ถูกกันนะครับมันจะมีสองอันนี้นะครับในเซตหนึ่ง นี่ กลายเป็นอุลตร้าแมนแบบนี้ หรือ เราอาจจะเอาอันนี้นะครับ มาเป็นอาวุธได้นี่ นะครับ สามารถเอามาเป็นอาวุธ ก็ใช้อย่างนี้มันก็ใช้อย่างนี้ ไอ้ ติด ดาบ บางคนใช้เป็นอาวุธนะครับ นี่แต่ตาม instruction เขาไม่ได้ใช้เป็นอาวุธนะครับ งั้นอีกอันหนึ่ง เอาไว้ข้างอันนี้ ก็ติดเข้าไป ฉีก มาติด เอาแบบนี้อีกอันหนึ่งมาติด ครับติดนะครับนี่นะครับนี่ติดนะครับชึบ นี่นะครับหรือจะติดเป็นมือแบบอื่นๆก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับนี่ เราจะเอาอาวุธมาติด ไป นี่ จะเป็น นี่นะครับ เท่านี้ก็จบการรีวิวสำหรับ อุลตร้าแมนนะครับนี่จะเป็น สำหรับอุลตร้าแมนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ให้เจด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย